<laughs> คันไล่จักหน่อยนี่ยีราฟเลยพี่น้องนั่นเห็นบ่ โอ้
ตายตายตายโอ้มากับหูให้
ไปแสดงหนังกัน
มันยืนขึ้นได้ต้นนี่
ที่เหลียดได้เลยเด้พี่น้องเฮาเนี่ยเห็นว่านั่น
เอาสองตัวหนึงเพิ่นซื้อไปเข้ากวางไทยตัว
เห็นว่านั่นเห็นว่านั่นไปแล้วพี่น้องเฮาเอาพอได้ขึ้นเราก็มันไปรถมันสิแล่นเด้
ครับ ทัด
เออเอาขึ้นมาก่อน <laughs>
<laughs>
เออ
ไว้ ขึ้นหลังได้ไปรถเด้นี่
เออ
นี่เราไปขี่น้ำบานขี่เขา
เปิดบ่คือยังได
ฮะ
เปิดบ่นี่
เปิดอยู่ครับ
เปิดเท่าใดครับ
45,000ครับ
แน่พี่น้องเฮาเออส่งเป็นแต่ฟังเป็นแต่นั่นอยู่ได้บัดนี่
มาใส่งานขี่เหรียญขี่ยางอ้อมบ้านขี่
เออพี่น้องเฮามาสูงขนาดนี้45,000ก็พอนั่นอยู่เด้
ซื้อประดับบารมี
ครับผม
ประดับบารมีผู้มีธุรกิจก็ซื้อไปมาก
มีธุรกิจเป็นพวก
ก้าวกระโดดแมน
พอประมาณว่าพอเลี้ยงจังซี่เนาะเดียวเนาะ
ครับครับให้ชีวิตไอ้ธุรกิจก้าวกระโดดไปขึ้นมา
เออพอเลี้ยงมีไร่มีสวนมีคนงาน
ครับ
มีงัวมีควายหลายมีเฮ็ดเกษตร
แมน ครับ
ขี่ม้าครับพี่น้องเฮามันเป็นการประดับบารมีครับ เอา45,000เนาะเดียวเนาะ
แมนครับ
มาจักปีก็ว่างัน
มา6 ปีนี่ล่ะเบิ่งในพาสปอร์ตมันจะบ่ผิดอ่ะ
เออก็5-6 ปีเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องเฮามาเดียวโดดขึ้นแล้วไม่ได้สิไปเนี่ย
มันหู้เด้นี่
เออ
ยางขี่ยางขี่เล่น
เอาย่างไปจักน้อยแล้วเอาขึ้นมาเด้อ
ครับนี่
นี่พี่น้องเฮาขี่โชว์เลยเห็นบ่เลย
เดี๋ยวสิท้ายมันว่าจะเลี้ยงยากว่ามันกินหญ้าเห็นบ่นั่น
เออเอาละกินโลกเอา
เห็นบ่นั่น กินฮอดหญ้าเห็นบ่พุ่น
ที่ Air Force One นะครับพี่น้องเฮา
พุ่นล่ะ
Air Force One นะพี่น้อง
เสียค่าปากยังกินหญ้าได้เสยเพิ่นบ่
เออเห็นบ่นั่นเห็นบ่
มันบ่ได้เลี้ยงยากเด้อบางคนว่ามาใหญ่เลี้ยงยากเบิ่งมันกินหญ้าเพิ่น
มัน คือจริงๆตามธรรมชาติม้ามันบ่ได้กินหยังกระดอกกระเดียดอกพี่น้องมันบ่คืองัวคือควายเด้
แม่นจังสิมันกินแปลนเบิดล่ะนี่หญ้านี่
เออมันเลี้ยมไปซ้ำใดซ้ำหนึ่งมันก็อิ่มแล้วนะครับนี่โอ้พ่อมาเดียวขึ้นแล้วก็มันสิไปรถนะครับ
แม่น ไปครับขี่ยางขี่แล่นเล่น
แน่นอนนี่หลีครับพี่น้องเฮาน้องไส้ผมนี่เอา45,000เนาะเดียวเนาะ
ครับ แม่นครับต่อรองได้ครับ
เออเอาโอเคครับพี่น้องเฮาฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ครับผม